วันหนึ่ง หลวงอาเดินธุดงค์ไปทางจังหวัดหนองคาย ในคืนนั้นฝันประหลาด ฝันเห็นตาแก่คนหนึ่งตาบอด แล้วก็มีหลานตัวเล็กๆจูงมา จูงมา ตื่นขึ้นมาก็เอ๊ะทำไมฝันประหลาดนักนะ พอบิณฑบาตเสร็จ ชาวบ้านก็มาเต็ม ก็แสดงธรรมให้ชาวบ้านฟัง ในขณะที่กำลังขึ้นสู่ธรรมะจะแสดงธรรมเนี่ย ก็เห็นเด็กคนหนึ่งจูงคนตาบอดมา นี่คนที่เราฝันเห็นเมื่อคืนนี้ มาแล้ว มาแกก็บอกให้หลานนี่จูงมานั่งข้างหน้า ชาวบ้านเห็นก็ให้ตาบอดเนี่ย เป็นคนพากล่าว เหมือนอาจารย์ประสิทธิ์พาลูกหลานกล่าว พาไหว้พระ พาบูชาพระรัตนตรัย พากล่าวถวายสังฆทาน พา พาอาราธนาธรรม หลวงลุงก็แปลกใจว่าเดี๋ยวเถอะ เทศจบจะถามดูว่าทำไมคนตาดีๆต้องให้คนตาบอดนำ ทำไมตาบอดนี้จึงได้ทุกอย่าง พอเทศไป เทศไปถึงเรื่องบาปถึงเรื่องกรรมแกร้องไห้ ตาบอดนี่เริ่มร้องไห้ ร้องไห้แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็สะอึกสะอื้น แล้วก็ให้หลานนี่จูงออกไป เทศจบยังไม่ได้ถามเลย เพราะอะไรเพราะแกหนีซะแล้ว หลานจูงไป หลวงลุงก็ถามชาวบ้านว่าทำไมแกจึงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมหนอแกจึงร้องไห้ ยังไม่ได้ถามอะไรเทศยังไม่จบ ชาวบ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่าตาคนนี้ แกเป็นคนดี แต่ก่อนนะ ถ้าผู้ใดดีๆแล้วมาทำบาปมันจะบาปไว แกบวชเป็นพระ เป็นเจ้าอาวาส ต่อมา แกก็มาชอบผู้หญิงที่ไปทำบุญทุกวัน ก็เลยสึกออกมามาเป็นลูกเขยชาวบ้าน ผู้ที่เขาไปทำบุญให้นั่นแหละ แล้วก็ไปทำนา สองผัวเมียไปทำนาอยู่ใกล้ๆป่าที่มีกาเยอะ กามันก็มานอนเป็นฝูงๆมันกลัวนกเขา กลางคืนมันนอนเป็นฝูงกลางวันมันไปหาลักกิน หาจิกกระติบข้าวหาจิกอาหารที่แกเอาไว้กิน แกโกรธมากวันหนึ่งแกก็ไปทำแล้วทำบ่วง พอทำเสร็จแกได้กาตัวหนึ่ง ดีใจ มึงบาดในวสันมึงมากินแต่ของกูวสัน แกทำอย่างไรรู้ไหม แกเอาไม้หีบ ปิ้ง ปิ้งกาดิบๆนะไม่ได้ถอนขน ปิ้งเอิกมันไง ดึงคอมันยืดขึ้นเอามาคีบใส่คอมันอีก แล้วก็โยนมันบินไป กาตัวนั้นบินได้เพราะมันยังไม่ตาย แกปิ้งตั้งแต่คอมันซื้อขิงนิ่งไปหอดขา กาตัวนั้นบินเหมือนจรวดเลย เลี้ยวบ่ได้บัดนี้เลี้ยวก็บ่ได้บัดนี้ซื้อขิงนิ่งขิงนิ่งขิงนิ่งขึ้นไปบัดนี้ มาเบิ่งจรวดกาเด้อน้องเอิญให้บ้าน ไอ้กาตัวนั้นก็บินไป บินไปมันเลี้ยวไม่ได้เพราะว่ามันเลี้ยวไปใส่บ่ได้ ขามันก็เลี้ยวไม่ได้เพราะเอาไม้หีบไปคีบคอมันเอาไว้อีก ไปสุดเหวี่ยงมันก็ตกลงมา ลอยเลี้ยวปิวแล้วล่องลงมาแอก ลงมาขี้ดิน สมน้ำหนามึงว่าซั่น มึงก็เมื่อกินติ๊บเขาคอแกร้ายว่าซั่น ก็เอากานี่มาจับไว้พอมันมีแรงก็จับโยนอีก มึงไปไปแล้วจะมากินติ๊บเขากูอีกเด้อว่าซั่น มันก็บินซื้อได้ก็ซื้อนั่นแต่คิงนิ่ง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 ไปเอิ้นให้บ้านมาเบิ่งจรวดกา เสร็จแล้วก็ตกออก แกทำจนมันหมดแรงบินแต่มันยังไม่ตาย ทีนี้แกก็เอาไม้หีบออก มึงคักบอปาดนี่ว่าซั่นให้มึงจื้อไว้เพิ่นว่าปานมันสิหูภาษาเพิ่น เสร็จแล้วแกก็เอาลวดลวดเล็กๆนะ มาแทงตามันจับข้างหนึ่ง ตามันก็แตก แล้วก็แทงอีกข้างหนึ่งจับ ไปบาดนี้มึงมากินอีกเด้อว่าซั่น มันก็ไม่เห็นอะไรมันก็บินไปตามไม้ตามไร่มันก็คงตาย แกทำกับมันอย่างสาสม ทั้งทั้งที่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รู้อะไร นี่คุณภาพแห่งใจ ได้ถูกสั่งสมด้วยความชั่วความเลวทรามอย่างนี้ ต่อมาแกทำนาเสร็จ เข้าบ้าน ยังไม่ถึงเวลาเกี่ยว ประมาณสักเดือนกว่าๆแกเริ่มเจ็บตา ร้องครวญครางเจ็บกลางคืนตาเป็นตุ่มเล็กๆก็เอาไปหาโรงพยาบาล หมอก็ให้หยกให้ยาฉีดยาให้ นานๆเข้าหมอก็รักษาไม่หายให้เอากลับบ้าน เอากลับมาบ้านดึกๆเข้าได้ยินแต่เสียงแกร้องชาวบ้านบอกว่าทุรนทุรายต่อมาตาแกก็แตกปุ ข้างหนึ่ง แกบอกว่าดีใจ แตกไปแล้วก็หายเจ็บ แทนที่จะหยุดเพียงแค่นั้นต่อมาอีกไม่ถึงเดือนตาข้างนี้เริ่มเป็นอีกแล้ว เป็นตุ่มอีกแล้ว ต่อมาก็เจ็บปวดรวดร้าวอย่างเก่าไปหาโรงพยาบาลหมอก็รักษาไม่หาย ชาวบ้านก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าบาปกามาเอาแล้ว ในที่สุดมันก็แตกเอง หลังจากนั้นแกก็เป็นคนตาบอด เป็นตาจารบอดไปเป็นตาจารตาบอด ไปไหนชาวบ้านก็จูงไปไปให้แกพาพูดพาว่าแต่ไม่เห็นอะไร อันนี้อยากจะบอกให้ลูกหลานได้ทราบว่า บาปกรรมนั้นเป็นสิ่ง ที่เราจะต้องรับทั้งผิดทั้งชอบ โชคชะตาของมนุษย์ ทั้งหมดนั้นเป็นผลรวม ของการกระทำคือกรรมของเขาในอดีตชาติ พร้อมทั้ง ความสมบูรณ์ทางกาย สุขภาพทางจิต และความเข้มข้นเข้มแข็งทางจริยธรรม รวมกันมาเป็นปรากฏการณ์เป็นผลงานเป็นผลสำเร็จของชีวิต ไม่ใช่เทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ดลบันดาลที่ไหน จะทำให้ชีวิตเราดีงาม อยู่ที่การกระทำของเรา ผลในอดีต เหตุในอดีตมาเป็นผลรวมส่งให้ในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้คนปัจจุบันนี้นับวันจะไม่เชื่อว่าบาปมี